ห้างเซ็นทรัลจัดแคมเปญ SHEPOSSIBLE Women's Agenda เนื่องในวันสตรีสากล สองพันยี่สิบห้า เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมและความยั่งยืนให้ผู้หญิง โดยมีกิจกรรม หก ไฮไลท์ เช่น Women Agenda Talks นิทรรศการศิลปะ Women's Art Exhibition กิจกรรมเสริมสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ และโครงการ ซี เอส อาร์ ร่วมกับฟรีนสโรชา เพื่อสนับสนุนสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี โดยแคมเปญนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สาม แล้ว และเน้นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงในทุกบทบาท มาร่วมส่งต่อพลังบวกเชิงรุกกับแคมเปญ SHEPOSSIBLE Women's Agenda ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้างเซ็นทรัลชิดลม และสาขาที่ร่วมรายการ รวมทั้งช่องทางออนไลน์
ผู้หญิงคนนี้แสดงศักยภาพให้เห็นใน
ค่ะวันนี้ก็มางาน She Possible นะคะของทางเซ็นทรัลค่ะก็
เวทีระดับโลกเลยนะคะว่าผู้หญิงก็ไม่แพ้ผู้ชายเช่นเดียวกันค่ะ
จัดเข้าปีที่ห้า แล้วนะคะ จะเป็นงานที่
ท่านที่สองค่ะ เธอคนนี้นะคะบอกว่าสุขภาพคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตค่ะจากคนที่เกิดเคยป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะอย่างรุนแรงวันนี้กลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาย healthy ค่ะ
celebrate ช่วงเอ่อวันสตรีสากลโลกค่ะแล้วก็อยากจะ ให้ทุกคนเหมือนให้ความเท่าเทียมแล้วก็ให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือว่าทำอาชีพไหนก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงแล้วก็
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอินทิพรแต้มสุขินนะคะอินฟลูเอนเซอร์จาก
เอ่อเรียกว่าสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนแบบว่าสู้ต่อไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็เราสามารถก้าวข้ามมันได้แพทย์รู้สึกว่าจริงๆทุกๆวันนี้ค่ะ
Magazine Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญทั้งสองค่ะ เราต้องเริ่มที่คำถามนี้ She Possible ในแบบของทั้งสองท่านคืออะไร
ทุกอย่างมันเปิดกว้างขึ้นไม่ว่าจะเพศสภาพเป็นยังไงแพทย์รู้สึกว่าความเท่าเทียมมันเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ
เริ่มจากคุณค่ะ
แต่ก็
ค่ะ
จริง ๆ งานนี้มันเหมือนให้คนรับรู้ว่าเออในหลาย ๆ องค์กรเราสามารถสนับสนุนให้ผู้หญิงแบบมีอาชีพหรือมีอะไรเท่าเทียมผู้หญิงเอ้ยผู้ชายได้บ้างทุกวันนี้มีความเท่าเทียมกันมากขึ้นแต่เราก็ยังสามารถ
ค่ะผู้หญิงเรา strong มีความสามารถ ค่ะ
make progress ได้อีกค่ะแพทเชื่อว่าหลาย ๆ อาชีพไม่ว่าจะแบบว่าเอ่อวิศวกรหรือว่านักขับเครื่องบินหรือว่าหลาย ๆ field ที่มันอาจจะมีผู้ชายเป็นผู้นำค่ะแพทเชื่อว่าตรงนี้มันก็ยังมีที่ให้ผู้หญิงเข้าถึงได้มากขึ้นอีกค่ะก็โดยรวมแล้วอะค่ะงานนี้ก็อยากจะ
มันจะเป็นยังไงก็ยังมีความ possible ที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆวันเสมอ
เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนค่ะคือถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเรา
ขอบพระคุณคุณปอป้อก่อนอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าในแวดวงกีฬาเนี่ย
ค่อยๆทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝันมันสามารถไปถึงเส้นชัยได้ก็ดีใจค่ะดีใจที่ทางเซ็นทรัลมีโครงการดีๆแบบนี้
หลาย ๆท่านของผู้ชาย โดยเฉพาะยิ่งกีฬา
แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ด้วยค่ะก็
ทำยังไงฝึกยังไงที่ไม่ได้ติดเฉพาะของประเทศไทย แต่ว่าเป็นอันดับของโลกตอนวันนั้นเนี่ยโอ้ทุกคนเชียร์ส่งแรงใจไปหมด
อยากให้ทุกคนมา แวะชมเซ็นทรัลแล้วก็อาจจะ
คุณแฟรงค์ได้ดูไหมคะ
ศึกษาเกี่ยวกับโครงการนี้ต่อได้นะคะ She Possible ค่ะ
ดูเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคะในการ